สวัสดีค่ะ My Youpik เปลี่ยนชีวิต เป็นมิตรกับทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะผอ.สาวมีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ เนื่องจากว่ามีเพื่อนหลายคนนะคะ สงสัยว่า เอ๊ะ เราเป็น Youpiker แล้ว มีคอมมิชชั่นกลับคืนมา มีค่า back ที่เราสั่งซื้อสินค้าไปกลับคืนมาแล้ว เราดูได้จากตรงไหน แล้ว เมื่อไหร่เงินถึงจะเข้าบัญชีของเรา วันนี้ผอ.สาวจะมาไขข้อสงสัยของเพื่อนๆนะคะ ให้อย่างชนิดเจาะลึกเลยล่ะค่ะ เนื่องจากว่า Youpik เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการช้อปปิ้งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจำหน่ายสินค้าในแอปพลิเคชัน เมื่อไหร่ที่เราทำการโฆษณาในการแชร์แจ้งบอกเพื่อนเราให้มีการซื้อสินค้ารายได้ก็จะกลับเข้ามาหาเรา แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราทำการซื้อสินค้าในฐานะที่เรา ได้สมัครเป็น Youpiker ได้เป็น partner ร่วมกันกับ Youpik แล้ว เนื่องจากเราเห็นความคุ้มค่า เราซื้อของที่แอปพลิเคชันอื่น เราไม่มีรายได้กลับคืนมา แต่เมื่อไหร่ที่เราซื้อกับ Youpik เรามีรายได้กลับคืนมาใช่ไหมคะ แล้วรายได้ที่กลับคืนมานั้นจะมาในรูปแบบไหน Youpik จะจ่ายให้เราทุกวันพุธนะคะ ทุกวันพุธ แต่ก่อนที่จะจ่ายนั้นเพื่อนๆคิดนิดนึงนะคะว่า เมื่อไหร่ที่เรามีการสั่งซื้อสินค้าใช่ไหมคะ มีการสั่งซื้อสินค้าในส่วนของ Youpik นั้นรับประกันสินค้านะคะ สามารถคืนได้ภายใน 7 วัน นั่นหมายถึงว่าความเสี่ยงหรือโอกาสที่จะคืนสินค้าภายใน 7 วันนั้นมี Youpik จึงกำหนดว่าก่อนที่จะคำนวณรายได้นั้น นั่นคือจะต้องไม่มีการคืนสินค้าภายใน 7 วันในช่วงที่รับประกันก่อน ใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ที่ไม่มีการคืนสินค้าปุ๊บ Youpik ก็จะทำการประมวลผลว่าในรอบ 7 วันนั้นนะคะ ไม่มีการคืนสินค้ารายได้ของเรานั้นเป็นเท่าไหร่ ก็จะคำนวณรายได้ออกมา แล้วก็ จะโอนเงินให้เราหลังจากที่คำนวณรายได้ไม่มีการคืนสินค้าแล้วภายใน 7 วัน นั่นหมายถึงว่ารวมแล้วเบ็ดเสร็จนะคะ เบ็ดเสร็จจากการที่ลูกค้ารับสินค้าแล้ว ไปถึงกำหนดการที่จะโอนเงินคืนให้เรานั้น คือประมาณ 14 วันนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้เป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ เป็นสิ่งที่เราซื้อจากแอปอื่น เราไม่สามารถที่จะมีรายได้ตรงนี้กลับคืนมา แต่ถ้าเราซื้อสินค้าจาก Youpik เรามีส่วนนี้กลับคืนมา ถึงแม้ว่าดูเหมือนจะช้า นะคะแต่นี่คือกระบวนการไงคะเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่านี่คือกระบวนการเพราะเรามีการรับประกันสินค้าแทนลูกค้าคือแทนตัวเราด้วยซึ่งเราเป็นคนบอกเล่ากับเพื่อนๆใช่ไหมคะเราเป็นคนไปแชร์ไปบอกเพื่อนๆนะคะว่าสินค้าคืนเงินได้นะคืนสินค้าได้ถ้าเกิดไม่พึงพอใจหรือมีปัญหาติดขัดเรื่องใด นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลสำคัญอยากที่จะให้เพื่อนๆทำความเข้าใจในส่วนนี้เพื่อเราจะได้ สบายใจนะคะเราจะได้สบายใจที่สำคัญคือมีเหตุและผลนะคะมีเหตุและผลเพราะเรารับประกันสินค้าถึง7วันหลังจากนั้นนะคะเมื่อ มีการดำเนินการกระบวนการแล้วเสร็จทั้งหมดเราไม่ต้องไปทำการกดหรืออะไรยังไงเลยเพียงเราเพิ่มบัญชีของเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน Youpik Youpik จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเราเลยนะคะเพื่อนๆค่าคอมตรงนี้เนี่ยมันเยี่ยมยอดมันสุดยอดที่สุดเลยนะคะกลับคืนมาเข้าสู่บัญชีแบบงงๆไงคะแบบงงๆเอ้ามาจากไหนเนี่ยฉันจำไม่ได้แล้วว่ามีคนซื้อสินค้าฉันไปเมื่อวัน14วันที่แล้วหรือฉันทำการสั่งซื้อสินค้าไปมี cashback กลับคืนมาแต่อยู่ๆมีเงินโอนเข้าบัญชีอย่างนี้นะคะนี่เป็นเรื่องที่เยี่ยมยอดที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆอยากที่จะให้เราทำความเข้าใจในตรงจุดนี้ให้มากที่สุดนะคะมองถึงความคุ้มค่าที่เราได้รับจากที่เรา ทำส่วนอื่นไม่ได้นะคะเราซื้อสินค้าในแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นMarketplace ต่างๆนะคะเราไม่มีส่วนนี้กลับคืนมา แต่ถ้าเรามาดำเนินการอยู่ใน Youpik เราได้ส่วนนี้กลับคืนมาโอเคไหมล่ะคะมันก็เยี่ยมยอดที่สุดทีนี้เรามาดูวิธีการนะคะวิธีการเพิ่มบัญชีเข้าไปในแอปพลิเคชันเราจะทำยังไงแล้วเรามาดูว่าเอ๊ะรายได้ที่เกิดขึ้นกับเราเมื่อมีการสั่งซื้อเราจะดูได้จากตรงไหนโอเคนะคะจำหลักๆไว้เลยว่าภายใน14วันหลังจากที่มีการสั่งซื้อสำเร็จนะคะหลังจากที่มีการสั่งซื้อสำเร็จเราจะได้รับ cashback หรือค่าคอมมิชชั่นที่เกิดจากการแชร์ให้เพื่อนๆเราสั่งซื้อสินค้าด้วยตนเองกลับคืนมาหาเราโดยที่เราไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นเราแค่ เพิ่มเลขที่บัญชีเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะตรงนี้ผอ.สาวอยากย้ำแล้วก็ขอใช้เวลาในส่วนนี้ให้มากๆเลยเพราะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเนาะวันนี้ก็เปิดหน้าผากนิดนึง <laughs> นะคะ เราก็ถือว่ามาพูดคุยกันแล้วก็มาทำความเข้าใจในเรื่องนี้ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันโอเคนะคะเรามาดูวิธีการที่จะเพิ่มบัญชีเข้าไปในแอปพลิเคชันและรอรับเงินทุกๆวันพุธของสัปดาห์เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าสู่ระบบโดยผ่านแอปพลิเคชัน youpik ที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์ของเรา ซึ่งเราได้โหลดไว้แล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะนะคะ และระบบก็จะนำเราเข้าสู่เมนูหน้าหลักนะคะ โดยที่เพื่อนๆสามารถที่จะ ดำเนินการทางบัญชีด้านการเงินของเราได้โดยแตะตรงที่ YouPicker ตรงกลางนะคะ ระบบก็จะพาเรามาสู่หน้านี้นะคะ เพื่อนๆเห็นกรอบสีแดงไหมคะ กรอบสีแดงจะเกี่ยวกับรายได้ทั้งหมดของเรา แล้วคอมมิชชั่นโดยประมาณของวันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆแตะไปตรงที่รายได้ทั้งหมดค่ะ แตะเลยค่ะ ระบบจะนำเราเข้าสู่หน้าต่างตัวนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าบรรทัดที่ 4 นะคะ บรรทัดที่เขียนว่าเปลี่ยนบัญชีธนาคารนะคะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เข้าสู่ระบบ เพื่อนๆก็จะสามารถ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ มีการเพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไป ก็สามารถแตะตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไปเพิ่มบัญชีธนาคาร หรือคนที่ใส่บัญชีธนาคารไปแล้วจะเปลี่ยนบัญชีธนาคารก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ตรงเปลี่ยนบัญชีธนาคารหรือเพิ่มบัญชีธนาคารนะคะ แตะเลยค่ะ ในตรงนี้ผอ.สาวได้ย้ำแล้วนะคะ เพื่อนๆคะชื่อบัญชีให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้เป็นภาษาอังกฤษ เราสามารถที่จะดูได้จากหน้าบัตรประชาชนของเรานะคะ ใต้ชื่อนามสกุลภาษาไทยเราจะเป็นภาษาอังกฤษ ให้นำตรงนั้นมาวางไว้ตรงชื่อบัญชีนะคะ ตรงส่วนนี้ผอ.สาวใส่แล้วนะคะ เลขที่บัญชีก็เป็นเลขที่บัญชีธนาคารนะคะของเราที่จะเพิ่มเข้าไป เลือกธนาคารค่ะ เลือกธนาคารตรงนี้ก็จะมีหลายธนาคารให้เราเลือกนะคะ ของผอ.สาวจะเป็นไทยพาณิชย์ ของกรุงไทยก็มีนะคะ ของ TMB ทหารไทยนะคะ ก็จะมีหลายธนาคารเพื่อนๆไปเลือกดูได้เลยนะคะ ว่าต้องการใช้ธนาคารไหนธนชาตก็มี นะคะ ของผอ.สาวจะเป็นไทยพาณิชย์โอเคนะคะ แล้วในส่วนของรหัสธนาคารนะคะ แล้วก็เรื่องของ Swift Code นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใส่เลขที่บัตรประชาชนของเรานะคะ ต้องการให้ทาง youpik ออกไปกำกับภาษีไปที่ที่อยู่ไหนก็กรอกตรงนั้นนะคะ ว่าจะไม่เกิดความผิดพลาดนะคะ เพราะผอ.สาวได้ทดสอบแล้วว่าถ้าเติมแบบนี้ใส่รูปแบบนี้จะไม่มีปัญหาในการโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็กดบันทึกด้านล่างเลยค่ะ แตะบันทึกปุ๊บก็จะกลับขึ้นมาหาหน้าแรกนะคะ ซึ่งหน้าแรกตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับรายได้ของเราทั้งหมดนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จ่ายให้เราแล้วเท่าไหร่นะคะ ยังไม่จ่ายอีกเท่าไหร่ ตรงนี้รายละเอียดจะครบถ้วนนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะตรวจเช็คได้เลย จะเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ของเรานะคะ ทีนี้เราออกมาดูนะคะ แต่เข้าไปเพื่อนๆจะเห็นเมนูด้านบนไหมคะ วันนี้รายวันรายสัปดาห์รายเดือน วันนี้ก็หมายถึงวันนี้นะคะ มียอดสั่งซื้อหรือไม่ ของผอ.สาวยังไม่มีนะคะ แล้วก็รายวันรายวันหมายถึงเมื่อวานนะคะ ที่ผ่านมามีการสั่งซื้อ 164 บาท ซึ่งจากใครผอ.สาวก็ไม่ทราบที่แชร์ไปนะคะ ตรงนี้ก็มีเข้ามารายสัปดาห์ ในช่วงของรายสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นช่วงของสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะแตะเลื่อนดูได้ ตรงนี้ไม่ใช่รายได้ทั้งหมดของเรานะคะ เป็นช่วงของ1สัปดาห์ นั่นคือระหว่างวันที่ 15 เดือน 6ถึงวันที่ 21 เดือน 6 ดูด้านบนนะคะ 15 เดือน 6 ถึง 21 เดือน 6 ทีนี้ถ้าเราอยากดูย้อนหลังล่ะ เราแตะด้านซ้ายนะคะ แตะกลับคืนค่ะ นี่ไงคะ นี่คือของวันที่ 8 เดือน 6 ถึงวันที่ 14 เดือน 6 แล้วย้อนกลับไปอีกค่ะ อันนี้คือของวันที่ 1 เดือน 6 ถึงวันที่ 7 เดือน 6 ถ้าย้อนกลับไปอีกล่ะคะ ตรงนี้ผอ.สาวยังไม่ได้สมัคร <laughs> ยังไม่ได้เป็น Youpiker นะคะ จึงยังไม่มีรายได้ ดูนะคะเพื่อนๆคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นยอดเงินที่ไม่สูง แต่ตรงนี้ผอ.สาวบอกเลยนะคะว่าระยะยาวเป็นเรื่องค่ะ อยู่ใน Youpik ได้เลยนะคะ บอกเลยระยะยาวเป็นเรื่องแน่นอน ขอให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะ เข้าใจกระบวนการและก็หลักการนะคะ รายเดือนของเดือนมิถุนา เดือนพฤษภายังไม่มีของเดือนมิถุนายังไม่สิ้นเดือนก็เลยยังไม่ได้สรุปผอ.สาวทำ Youpik ยังไม่ได้ถึงเดือนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทำคลิปแนะนำเพื่อนๆ ยังไม่ได้มีการ โปรโมทอะไรมากมายนะคะ แต่คาดว่าระยะยาวเรามาดูกันก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้ต้องดูกันยาวๆนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถดูได้ในหน้าเมนูนี้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆด้วยเลยนะคะว่าอย่าลืมค่ะ อย่าลืมเพิ่มบัญชีธนาคาร เพราะ Youpik จะโอนเงินเข้าบัญชีเราทุกวันพุธของสัปดาห์นะคะ ทุกวันพุธของสัปดาห์โดยระยะเวลาในการโอนเงินหลังจาก ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วนั้น จะต้องมีช่วงรับประกัน 7 วันนะคะ จะมีช่วงรับประกัน 7 วัน แล้วหลังจากนั้นเมื่อไม่มีการคืนสินค้าแล้วก็จะเป็น ยอดค่าคอมมิชชั่นที่ชัดเจน ยอดค่าคอมมิชชั่นของเรา Youpik จะโอนให้เราหลังจากนั้น ไม่เกิน 7 วันนะคะไม่เกินอยู่ในช่วงไม่เกิน 7 วันจะโอนทุกวันพุธของสัปดาห์ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะเรารู้วิธีการเพิ่มบัญชีของเราเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วทีนี้ก็สบายใจได้แล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่มีรายได้เข้ามาในบัญชีของเรานั่น Youpik จะทำหน้าที่แทนเราโดยตรงเลยโดยที่เรา ไม่มีโอกาสที่จะมีเงินค้างในแอปพลิเคชันเลยนะคะ Youpik จะไม่เก็บไว้ค่ะจะโอนเงินเข้าบัญชีของเราทุกๆวันพุธของสัปดาห์เยี่ยมยอดเลยใช่ไหมคะ นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ผอ.สาวอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจแล้วก็ทำความเข้าใจตรงจุดนี้เราจะรู้สึกเลยว่าสบายใจเราทำธุรกิจนะคะถ้าเราต้องการที่จะทำธุรกิจให้เกิดรายได้เรารู้สึกถึงความมั่นคงใช่ไหมคะเพื่อนๆเรารู้สึกถึงความมั่นคงถึงกระบวนการเหตุและผลของการที่เราทำธุรกิจไม่มีอะไรแอบแฝงไม่มีอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่า มันคลุมเครือใช่ไหมคะตรงนี้โปร่งใสทุกอย่างแล้วก็ทุกอย่างมีเหตุและผลทำไมสินค้าตัวนี้ได้ราคาเท่านี้ทำไมสินค้าตัวนี้ได้ราคาสูงสินค้าตัวนี้ได้ราคาน้อยได้รับเงินต้องใช้เวลายาวนานนักก็เพราะมีเหตุและผลเราจะต้องมีการ รับประกันสินค้าในช่วงระยะเวลา 7 วันที่ลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วใช่ไหมคะตรงนี้แหละค่ะและที่สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆมันเป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆเพื่อนๆที่ ไม่พึงพอใจจะคืนสินค้าคืนเงินก็ดำเนินการได้ภายใน 7 วันหลังจากที่รับสินค้าไปแล้วตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผอ.สาวตัดสินใจทำ Youpiker มาร่วมเป็น partner กับ Youpik กันนะคะลงทุนเพียง 999 บาทไม่ถือว่าเป็นการลงทุนด้วยนะคะเพราะเราเลือกซื้อสินค้าในหมวด Youpik Choice นะคะราคาตั้งแต่ 499 บาทขึ้นไปหลักๆก็อยู่ที่ 999 บาท ชอบตัวไหนเลือกซื้อตรงนั้นเมื่อไหร่ที่เราเลือกซื้อส่วนนั้นแล้วเราก็จะมาเป็น partner ร่วมกับ Youpik ง่ายๆเลยใช่ไหมคะมาร่วมทีมงานกับผอ.สาวแล้วเราจะเรียนรู้และก็เติบโตไปพร้อมๆกับ Youpik แห่งประเทศไทยนะคะรหัสคำเชิญของผอ.สาวอย่าลืมค่ะ 123705 นะคะหรือเพื่อนๆสามารถที่จะสมัครนะคะสมัครภายใต้รหัสคำเชิญของเพื่อนๆที่แชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆได้นะคะตรงนี้สามารถสมัครร่วมเป็นทีมงานเรามาเจาะลึกแล้วมาเรียนรู้แอปพลิเคชัน Youpik อย่างละเอียดไปด้วยกันชนิดจับมือทำนะคะโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะว่าทำมือถือไม่เป็น นะคะไม่เคยทำเลยเราจะจับมือทำตั้งแต่เพื่อนๆยังไม่เคยเป็นอะไรเลยนะคะแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันเติบโตไปพร้อมๆกันยินดีต้อนรับทุกท่านสู่มายูพิกเปลี่ยนชีวิตเป็นมิตรกับทุกคนค่ะขอบคุณมากนะคะ ผอ.สาวออนไลน์ .com เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผอ.สาวกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดถูกใจ พร้อมทั้งกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผอ.สาวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ